ทางนี้นะคะ สวยฟิน ฟินสุดๆ นี่พระเอกของเราป๊าด ดูขาดูขาโอเคดูมุมนี้แล้วดูขาด้วยนะคะ นี่ แหวกแบบนี้แล้วอย่าลืมปิดไว้คืนนะคะเชื้อเห็ดทั้งนั้นเลยค่ะอยู่ใต้มอส ไปค่ะทุกคนไปลุ้นกันต่อจ้าหมดแล้วค่ะเห็ดในป่ามอสอ้อๆเดี๋ยวไปอัปเดตตะกร้ากันค่ะดู ครึ่งตะกร้านี่คือตะกร้าใหญ่สีน้ำเงินของเรานะคะส่วนเห็ด